มาแล้วครับ KOBELCO SK60-C คันนี้ออปชั่นครบ ออปชั่นเต็ม ลูกค้าท่านใดมองหารถขุดไซส์ 6 ตัน ได้รุ่นตลาดรุ่นยอดนิยมนะครับผม คันนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว มีเพื่อนบอกเพื่อน มีพี่บอกพี่ จะได้ไม่พลาดกันนั่นเอง ตู้เก๋งครับ สภาพสวยเดิม ภายในกว้างมากๆ control เป็นระบบน้ำมันแล้ว ซ้ายขวาขับนิ่มขับง่ายครับ ท่านใดที่เป็นมือใหม่ก็สามารถซื้อไปฝึกหัดขับได้โดยง่าย ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นงานในสวนนะครับ ขุดปลูกต้นไม้ งานขุดร่องขุดหลุมต่างๆ ก็ใช้งานได้ดี ในส่วนของงานก่อสร้างก็ลุยให้คุณลูกค้าได้เลย ขุด footing ขุดหลุมรั้ว สามารถใช้ตัวหัวแยกได้ด้วย คันนี้ติดมาให้พร้อมกับลาย piping ซึ่งเดิมๆมาจากโรงงานครับ คุณลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเลย ชุดนี้ก็มูลค่า 2-3 หมื่นบาทแล้วนั่นเอง กำลังยกตัวคันนี้แรงดีเยี่ยม boom arm ยาวตักขึ้น 6 ล้อได้แน่นอน บุ้งกี๋ขนาดใหญ่จุดินได้เยอะ ตักดินขึ้น 6 ล้อคุณลูกค้าเต็มไวแน่นอน ส่วนของช่วงล่างมาพร้อมกับช่วงล่างแท็กเหล็กให้ความทนทานแข็งแรงดีเยี่ยมครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะเดินลุยน้ำลุยท้องนา ลุยดินต่างๆ ก็สามารถลุยให้คุณลูกค้าได้เลย เฟรมสวยหนาเดิม ตัวเดินซ้ายขวาคล่องแคล่วคล่องตัวในการใช้งาน ใบดันติดมาให้เรียบร้อยครับ ออปชันนี้สามารถดันดินปรับเกลี่ยพื้นที่ต่างๆนะครับ ขุดไปด้วยดันไปด้วยปรับพื้นที่ให้ smooth เรียบเนียนได้เลยทีเดียว ในส่วนของเครื่องยนต์มาในรูปแบบเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบหัวฉีดระบบไดเรกเครื่องรุ่นใหม่ เครื่องนิ่มครับ ปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้ว ใช้งานว่องไวรวดเร็วทันใจแน่นอน ทางด้านขวาถังน้ำมันไฮดรอลิกใช้เป็นเบอร์ 68 ถังน้ำมันดีเซลก็อยู่ข้างๆกันเลย ก็สามารถเติมได้ประมาณสัก 2-3 พันบาทเลยนะครับถังดีเซล คันนี้ท่านใดมองหาอยู่รีบจับจองมาได้เลย ราคาขายเพียง 399,000 บาท ตัดสินใจซื้อตอนนี้ผมแถมทันทีจะส่งฟรีทั่วประเทศไทย คุณลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดอยู่นะครับผมอย่าคิดนานครับรีบตัดสินใจได้เลย จะได้ไม่พลาดรถขุดคันนี้นั่นเอง ฝ่ายขาย 0616960160 กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ